นะพี่
ก็พอดีเขาข้ามพอดีไฟมันยังแดงอยู่อะรถนี่จอดอยู่
ฮะ ครับผม
แกก็ข้ามพอข้ามไฟเขียวนี้ทางนี้คงไม่เห็นอ่ะ พอไม่เห็นป้าก็ดันแกไปเรื่อยอ่ะ พอดันไปเราก็ตะโกนไม่ทันนะแกก็ล้มลงไปเลย
อ๋อช่วงจังหวะไฟเขียวใช่ไหมพี่
ใช่จังหวะไฟเขียวนี่เขาคงมองไม่เห็น
แล้วแกก็เดินตัดหน้ารถอยู่
แกคงจะข้ามตอนนี้ยังไฟแดงอยู่ไงรถยังไม่ได้ออกตัว
อ๋อ
พอออกตัวปั๊บนี่คงไม่เห็นแก ก็ดันแกไปเรื่อยจนล้มอ่ะ
ตอนนั้นพี่ขับมาจากไหนอะพี่
ติดไฟนี่ไฟแดงตรงนี้
ติดไฟแดงตรงเนี้ยพออยากมาก็คันหลัง
มาจากไหนอะพี่พี่มาจากไหนอะ
มาทางเนี้ย
จะไปไหนครับผม
เออว่ามาเดี๋ยวก็จะออกไปเกี่ยวข้าว
ออกไป ที่โลทาครับ
โยธา
โยธาใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเป็นไงพี่
ก็พอนั้นคน
รถติดไฟแดงอ่ะพออยากไปก็
ติดไฟแดงรถผมจอดอยู่แต่ที่เขาบอกว่าคนเดินมาเนี่ยเป็นลมล้มมาแต่ผมก็ไม่เจอนะ
ไม่ก็ไม่เจอปาดหน้าก็ไม่เจอ
แล้วตอนตอนนั้นที่พี่ทับรู้สึกไหมฮะ
ไม่รู้มีรถ
ไม่รู้เลย
มีคนเรียกข้างหลัง
มันมีคนเอิบเลยผมจะเหลือต่อรู้เลยทีเดียว นั้นพูดถึงนั่น